มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง สวท.ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันกับรายการปัตตานีบ้านเราค่ะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าใครไม่พูดถึงเรื่องกัญชากัญชง คงเป็นเรื่องที่ตกเทรนด์ ถ้าท่านท่านตกเทรนด์ เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งมันมีข่าวเยอะมากที่เกี่ยวกับการใช้กัญชากัญชง มีทั้งในส่วนที่ครอบคลุมเรื่องการกระทำความผิด แล้วก็มีส่วนที่อันไหนบ้างที่จะใช้เพื่อสันทนาการหรือเพื่อการอื่นใดได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ อย.ของกระทรวงสาธารณสุขอยู่วันยังค่ำแหละค่ะ มาดูข่าวแรก อันนี้มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เรารู้เลยมหาวิทยาลัยนี้เป็นที่ที่ผลิตแพทย์นะคะ ให้มันต้องบอกว่าแบบดีมากค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ เอ่อ ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลออกแถลงแนะนำเสนอแนะการใช้กัญชาที่ถูกต้อง รวมถึงกลุ่มผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงด้วย และรัฐเร่งออกกฎหมายเพื่อจะควบคุมและดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามในแถลงการณ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยออกเป็นคำแนะนำและข้อเสนอแนะเรื่องการใช้กัญชา ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องไม่ใช้กัญชาในหญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตร เยาวชนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี โดยเด็ดขาดนะคะ ขีดเส้นหนาๆเลย โดยเด็ดขาด เพราะมีผลต่อการพัฒนาสมองทั้งในแม่และเด็กนะคะ สอง ไม่ใช้กัญชาเพื่อเป็นการสันทนาการโดยเด็ดขาด คือกฎหมายอ่ะเขาเขียนไว้ว่าสันทนาการได้ แต่คราวนี้ทางมหาลัยมหิดลเนี่ยออกออกประกาศออกคำแนะนำเลยว่าไม่ควรที่มีการบังคับใช้ในส่วนที่ให้สันทนาการได้ เป็นคือกฎหมายอาจจะไม่บอกไว้อย่างอย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขียนว่าให้สันทนาการได้ แต่ข้อที่เป็นพันธะของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย คือขอเลยว่าห้ามใช้เพื่อสันทนาการโดยเด็ดขาด เพราะอาจมีผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เช่น อาการทางจิตจิตเวชเนาะ และระบบการทำงานต่างๆของร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะไม่ใช้ช่อดอกของกัญชา อันนี้น่ากลัว เพื่อผสมอาหารและเครื่องดื่ม หากมี การผสมส่วนใดๆของกัญชาในอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยต้องแจ้งให้ผู้บริโภคทราบอย่างเนี่ยล่วงหน้าเลยนะคะ เอาง่ายๆอ่ะอย่าอย่าทำเลย อย่านำไปใส่คือ จะอร่อยมากแค่ไหนเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่หอมหวาน แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดผู้ผู้ใช้ยาเอ่อกัญชากัญชงเนี่ยเป็นประจำอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่แบบว่าเอ่อทำให้สดชื่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ควรใช้นะคะก็เราก็บริโภคอุปโภคบริโภคในในชีวิตประจำวันถ้ามีก็ใช้ได้ถ้าไม่มีไม่ต้องไปเพิ่มปรุงแต่งมันมานะคะนอกจากนั้น คนที่ทำงานเครื่องจักรในระยะหกชั่วโมงหลังใช้กัญชาเนี่ยห้ามนะคะเพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุหรือมีความรุนแรงสูง ต่อไปห้าผู้มีโรคประจำตัวเช่นโรคจิตประสาทโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดขอให้ปรึกษาแพทย์ที่ให้การ คือทุกครั้งอ่ะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอาจมีผลต่อยาและรักษาที่ได้รับยารักษาอยู่นะคะหกผู้ปกครองและสถานศึกษาควรดูแลให้เด็กและเยาวชนห่างไกลกัญชารวมถึงประชาชนควรเริ่มสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากอันตรายของกัญชาค่ะ แล้วก็เจ็ดขอให้ภาครัฐและภาคสังคมมุ่งให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยานี่สำคัญคุณผู้ฟังและอันตรายที่เกิดจากเอ่อที่เกิดขึ้นจากการใช้กัญชากัญชงต้องบอกว่าเหมือนในฐานะนี้เอ่อนักสื่อสารมวลชนเนอะของสวทปัตตานีเนี่ยเรามีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์สิ่งที่เป็นผลดีผลเสียที่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยชาวปัตตานีทุกท่านนะคะได้รับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของเรื่องเรื่องราวการประชาสัมพันธ์ของเราให้ดีที่สุดโดยเฉพาะเรื่องกัญชากัญชงกัญชาเนี่ยพูดกันตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายาวเลยค่ะส่วนรายการมาคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ก็ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณถึง สิบเก้านาฬิกาก็กัญชากัญชงมายาวเลยจนกระทั่งเมื่อวานได้เปลี่ยนเรื่องนะคะเพราะว่าถ้าเรามาคุยกันเนี่ยไม่อยากให้คุยกันแล้วเนี่ยแล้วเราไม่รู้กันอย่างดีดีจนเอ่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจก็ เอ่อสวทปัตตานีก็ถือว่าเรายังทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะในสวทปัตตานีเลยเป็นนักสื่อสารทั้งสวทเลยเพื่อทำการสื่อสารให้ดีที่สุดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในการปลดล็อกกัญชาในที่นี้แล้วก็ผลเสียของมันในการที่ใช้อย่างไม่ถูกวิธีนะคะ